โย วันนี้ก็ ผมจะมารีวิว Aus หรือว่า Aus ซึ่งอาวุธนี้มันโกงที่ Critical เผื่อใครไม่รู้ว่า Aus ที่ผมกำลังจะสื่อคืออะไรมันคืออันนี้นะ ดาบนี้ <coughs> ดาบนี้มันให้จะโกงมากๆเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิว skill ก่อนไป พา test สู้กับคนแล้วกันใน rank skill หลักๆเลยจะมี ตัว Z กับ X ส่วนตัว C จะเป็นท่าเคาน์เตอร์ มันจะเป็นแบบสะท้อน damage กลับไป ตัว Z เนี่ย มันจะเป็นการดึง ซึ่งดึงเนี่ยมันสามารถใช้คู่กับ Critical ได้ มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอ skill ก่อนนะ ถ้า Critical แล้วมันจะเปลี่ยน จากปกติ Critical มันจะเป็นการพุ่งแบบนี้ แล้ว guard break นะ ประเด็น guard break ส่วนตัว X เนี่ย มันเบาแต่มันน่ารำคาญ มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งผม skill issue ใช้ไม่โดนตะกี้นี้ แต่ถ้าเราใช้โดนเนี่ย มันจะเป็นการทำ damage รัวๆ แล้วมันดึง ตัว C มันจะเป็นการ counter damage จะเคาน์เตอร์แบบนี้ แบบนั้นแหละ ซึ่ง ผม test ไม่ได้ แต่ถ้า Z กับ R เนี่ย มัน guard break ถ้า Z เนี่ยแรงมาก ถ้า Z แรงแรงที่สุดแล้ว ตัว R น่ารำคาญ ตัว X ก็น่ารำคาญ ก็คืออาวุธเนี้ยโกงมาก ไหนจะมีเคาน์เตอร์อีก เดี๋ยวผมพาไป สู้โชว์ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกือบลืมละ skill T เนี่ย ผมจะแนะนำให้อัพเป็น Dexterity 35 แล้วก็ Mastery 15 เพราะว่าเราจะได้ skill นี้แล้วก็หลัง แต่ผมอัพ Mastery 50 ไปเลย เพราะว่าจะเอา skill Z ให้แรงๆไปเลย แบบเบา แต่ตัว R มันจะไม่นับตาม Mastery นะ ตัว R มันจะ ไอ้ Critical มันจะนับตาม Strength แต่มันก็แรงมาก แรงอยู่ดี เดี๋ยวพาไป test ในโหมด rank กัน เขาใช้โซเลส โซเลสเนี่ยผมแนะนำให้ถอยห่างๆ มันเล่นระยะไกลไม่ได้อย่างที่คิดนะ แล้วก็เล่นแบบนี้เลย โอ้ย ท่าเนี้ยต้องระวัง แรงมาก ดึงมา โอ้ย โอเค parry ได้ เนี่ยมันโกงมากเลย ถอยตั้งหลักกัน คิว เห็นไหมมันขี้โกงไอ้ ตะกี้เนี้ยผมเกือบตายเลยเพราะว่าโซเลสเนี่ยมันยิงแรงมาก คิดดู skill แบบหนึ่ง skill อ่ะเหมือนจะเป็น skill C นะที่มันใช้แล้วก็เตะขึ้นไปอ่ะมันทำ damage ประมาณหนึ่งบาร์ หนึ่งบาร์แรกนะ ไอ้บาร์เล็กๆรอบที่สอง เราเจอกับโซเลสอีกแล้ว ตัวเดิมปะจำชื่อไม่ได้ ก็นี่เห็นไหมหนึ่งบาร์เลยแรงมาก อุ้ยอันนี้ผม parry ไม่ทัน โอ้ย parry ไม่ทันอีกแล้ว โอ้ โคตรแรงเลยโซเลส นี้ผมมีสิทธิ์แพ้ อ่ะเห็นไหม อัสมันให้ใจขี้โกงแล้วเขาก็กดออกไปแล้ว ไอ้ ดาบอัสเนี่ยผมแนะนำให้หาจังหวะกด Z กัดเบรกให้ได้เพราะเราจะได้เข้าอานี่กุนคุย กุนคุยมันก็ไม่ได้สู้ยากอย่างที่คิดไม่เหมือน พวกโซเลส เพราะ skill มันไม่มี skill guard break เลย นอกจากตัว critical มันขี้โกงนะ โอเค อันนี้ parry ง่ายมากอันนั้นมันใช้ถือว่า ไม่ดีแถมมันกินหลอดด้วย อ่ะเห็นไหม <laughs> ผมกลายเบรกไปกี่รอบตะกี้เนี่ยมันขี้โกงมากเลยดาบนี้ แล้วก็ตระกูลผมเป็นตระกูลธรรมดาเลยมิคาเกะ <coughs> เขาใช้อะไรโซเลสอีกแล้ว parry ไม่ได้ไม่ติดไม่เป็นไร โอเคอันนี้ผมพลาด มันพลาด กดบล็อกไม่ได้เหรอ เล่นมามักไม่เคยรู้ ทีนี้บล็อกพลาดเชียว โอ้โห ถ้ามันหลบยากมากเลย โอ้ย ฮัลโหลแค่นี้แล้วนะ ก็เป็นการถอยตั้งหลักกัน อ่ะ เห็นไหม ง่ายเดียวอาร์สมันใช้ง่าย อันนี้เรซูกูลจะเป็นนิชิโอ ไม่เคยสู้อ่ะชิบหายอ่ะ แต่ได้ข่าวมาว่าเป็นหางพีพีโกง แต่ไม่ได้เล่นโกง แดดมาข้างหลังแล้วใช้เล็กสวีเป็นด้วยใช่ไหมฮะ ฉันยังทำไม่เป็นเลย แต่รู้สึกว่า V1 จะดีกว่านะ ไอหางนิชิโอ กัดเบรกไม่กัดดิ แฮร์รี่ กัดดิ ขนาดกูนี่แบบรีเลือดไวมากเลยนะ พี่ตื่นแล้วพี่ เอ้ย ใช่เลยใช้โซเลส ตายแน่ ฉันเราไม่ชอบโซเลสจริงๆ โอ้ย ไม่กัดดีไม่เป็นไร หลบได้ โอ้ย มันเริ่มเล่นระยะแล้ว แต่มันก็แพ้อยู่ดีเพราะว่าอัสขี้โกง ว้า โมเฮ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  เอ้ยคลิปนี้ไม่แพ้เลยดีใจจังเลย เฮ้ย โอ้ย เจอโซเลสกี่รอบแล้วเนี่ย ยังจะโดนอีก พี่ hitbox เท่ากับเท่าไหร่ ได้ ก็ผมแนะนำนะตอนใช้ critical อ่ะ ให้กระโดดแล้วใช้ จะได้ไปไกลกว่าเดิมนะ โอ้โหพี่สแปมบล็อก โหดว่ะ เฮ้ยพอดีบล็อกพี่มันอยู่นานนะ เราเจออะไรอีกแล้วเราจะโซเลสกี่รอบเนี่ยอ๋อตัวเดิมนี่หว่า นก อุ้ยพี่แพรรี่ได้พี่ ชอบเปล่าโดน damage ตัวเองอะ เฮ้ย มันโดนวะ ไอ้พวก no skill เอ้ย เจออัส no skill กว่าชอบเปล่า เอ้ย โมเฮ โซเลสอีกแล้ว ไปที่ไหนก็เจอแต่โซเลส เอาดี เออ แต่คนนี้ M1 ว่ะ เจอครั้งแรก โอ้โห มัน parry ไม่ได้เหรอ กด F ไปแล้วนะ เน็ตกากที่ชิวว่ะ โอ้ อาราตะ เฮ้ย เดี๋ยวมันใช้ใน rank ได้ what the fuck มึงต้อง no skill ขนาดไหนเนี่ย แน่นอนครับ ไม่ M1 เฮ้ย M1 มานะ ไอ้กูตายดีกว่า What the fuck กูเจออาราตะ เฮ้ย ไม่งั้นกูเจอเขาคุจ่ายไหมเนี่ย พี่ไม่ใช่แบบรอบถัดมานี่แบบอยู่ดีๆเขาคุจามากูตกใจเลยนะ เออ นารุคามิ นารุคามินี่น่ากลัวที่ตัว R เพราะตัว R หลังจากใช้โดนปุ๊บมันจะโหนยแหลกเลย เฮ้ยแพรรี่ได้ไงวะ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ กดไม่ทัน โอ้ย มันเก่งจังวะ พี่มึงโหดไปแล้ว เฮ้ย บล็อกไม่ได้นี่หว่าโอ้ยกระเบกตายละ เจอกันครับพี่น้องไม่ตายแล้วพี่ อุ๊ยไม่ตาย อ้ายชนะเก่งจริงๆแม่งนารุคามิน่ากลัวชิบหายเล่นเก่งด้วย ไอ้กูเจอเจสัน13เฮ้ย ใครๆก็กลัวไม่ อุ้ยแพรรี่ แทง เคาน์เตอร์ ไม่โดนกูโดนคำบันแหละเอา ฟันโคตรแรงเลยยัดเข้ วืดไป โดนคอมโบไปแรงยังวะ ทำไมมันมีท่าแก๊ป ตายเจสันสามมันควายเกิน พี่ผมไม่อยากเจอเจสัน13แล้ว แม่งกากไม่มันกะมันควายเกิน ไม่เอาแล้ว โอ้ยกูเจอเจสัน13เฮ้ย คิดว่าจะไม่เจอแล้ว V1 วะไม่ V2 โอ้ย แรงมาก เคาน์เตอร์ โอ้ยไม่โดนวะ เออกด parry รอบเดียวแล้วมัน parry ให้หมดแล้วจริง เฮ้ย ไม่โดนอะไรอีกแล้วฉันจะไม่โดนอะไรอีกแล้ว ฉันจะไม่โดนอะไรอีกแล้วโอ้เย่เย่เย่ โอ้เย่ อะไรวะโอ้ย Ghoul V1 แล้ว V2 ดูไม่ออกหางมัน V1 วะ ไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย มันเฟนโอ้ โอ้ชิบหายละมันเล่นเป็น ฉันยังไม่เอาจริงตั้งหาก โอ้ย แต่แขน แต่มือไม่มีคนเละแต่มันตีไกลชิบหายเลย โอ้ my god เฮ้ยมันโดนได้ไงวะ โหยเกือบตายอ่ะ
ก็ที่เห็นไป Aus ค่อนข้างจะดีเลย ผมแนะนำให้ใช้ แล้วก็ผมขออภัยเสียงคีย์บอร์ดในคลิปด้วย ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากครับ แค่นี้แหละ เจอกันครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า